สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้มาทำงานสวนครับ บรรยากาศสวนยางครับท่านผู้ชม อันนี้ก็จะมาทำรั้วครับท่านผู้ชม กำลังปักเสาคอนกรีตครับ เพราะว่าหื้อปี้เอ้ยเปิ้นขุดเสาไว้ตะวาแล้วครับท่านผู้ชม วันนี้เฮาก็คงจะเอาเสาลงหลุมกันครับท่านผู้ชม ตอนนี้เฮาก็จะมาเอาเสาไว้นะครับ เสาไว้นี่ก็ประมาณ 3 ปี๋แล้วครับ <laughs> บ่สำเร็จสักเตื้อครับ นี่ปี้เอ้ยกับท่านพี่ก็จะยกแล้วครับ <laughs> ยกเป๋นตั๋วอย่างแล้วครับ เพราะผมกำกล้องยกบ่ได้เตื้อครับ เนี่ยผมจะไปยกครับ มา เอาละครับ เอาวอครับ เดี๋ยวมาต่อคลิปกั๋นครับ บอกกั๋นเดี๋ยวผมไปจ้วยยกกั๋นครับ <laughs> อินดูปี้เปิ้น <laughs> นี่ หื้อคุณปี้เอาลงก่อนครับ เดี๋ยวผมจะจ้วยครับ นี่เอาลงอันแรกพอละครับ ลงหลายอันบ่ได้ครับ เดี๋ยวคุณปี้จะเหนื่อยครับ เอาละครับ วิธีเอาลงก็เป๋นจะอี้ละครับ สักกำเฮาคงจะเอาดินกลบเขาครับท่านผู้ชม
อะไรเลยลอยอ่ะ ใช้ด้านล่าง
ครับ ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็เป๋นก๋านขึงเส้นลวดแล้วครับ ขึงเส้นลวดแล้วครับท่านผู้ชม วิธีก๋านครับท่านผู้ชม เยียะจะอี้ครับ วิธีก๋านครับ
ถ้าเขาคิดเรามากกว่าที่เขามา
นี่เลยอ่ะ ของครับงูเห่า
วันนี้ก็ขึงเป๋นพิธีก่อนครับ วันนี้ก็หมด เวลาหมดครับ วันนี้เวลาหมดแล้วครับท่านผู้ชม วันนี้ก็ทำงานเอาแต่อี้ก่อนครับ
ยัง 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 เดี๋ยวพวกก็ต่อ
วันพรุ่งนี้ก็ทำงานต่อครับท่านผู้ชม พรุ่งนี้ทำงานต่อครับท่านผู้ชม เอาละครับ คลิปนี้ก็ล่ำลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ กดไลค์ครับ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามครับ เพื่อเป็นกำลังใจ สวัสดีครับ